เปิดร้านนวดในประเทศเยอรมันนี้เริ่มต้นยังไง แล้วค่าเช่าค่าใช้จ่ายประมาณนี้มันจะไปไหวไหม คิดว่าแพงหรือถูก และที่สำคัญเวลาเรามีร้านนวดแล้ว และเราไม่สามารถทำคนเดียวได้ เราจะต้องมีพนักงาน ในกรณีที่เจอพนักงานที่แบบไม่โอเค เราจะมีวิธีการแก้ไขยังไง หรือเวลาเราเจอลูกค้าที่มีปัญหา เราจะต้องทำยังไง เป็นคำถามยอดฮิตฮิตฮอตมากสำหรับคนที่เขียนมาถามปวกน้อยในเรื่องนี้นะคะ เราเริ่มต้นจากคำถามแรกก่อนนะว่าเปิดร้านนวดในประเทศเยอรมนียากไหม ส่วนตัวนะเปิดมา 2 ร้านค่ะ และเขตที่เราทำอยู่เนี่ยบอกได้เลยว่ามันไม่ได้ยาก เราจะบอกว่าในการเปิดร้านนวดที่ประเทศเยอรมนีเอกสารที่เราจะต้องใช้สำคัญเลยก็คือใบ Gewerbe หรือใบที่เราไปลงทะเบียนการค้าไว้อะคราวนี้ค่ะหลังจากได้ใบนั้นแล้วเราก็จะต้องดูว่า Laden หรือว่าร้านที่เราหาได้เนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่ จะมาถามเราว่าราคาค่าเช่า 500 แพงไหม 800 แพงไหม 1,500 แพงไหม 2,000 แพงไหมกับร้านที่กำลังจะเช่าและทำเท่านี้เตียง เราจะบอกว่าเราตอบแทนทุกคนไม่ได้นะคะ ก็เพราะว่าค่าครองชีพของแต่ละคนไม่เท่ากัน เราจะยกตัวอย่างในกรณีร้านเราแล้วกันเนาะ ร้านเราเนี่ยในสาขาหนึ่ง เราอยู่ในเมืองก็คืออยู่มิวนิกค่าเช่า 1,650 ยังไม่รวมน้ำไฟค่านู่นนี่นั่น แล้วเรามีทั้งหมด 3 เตียง ถามว่าแพงไหม ส่วนตัวคิดว่าราคาสูงมาก แต่ว่าโดยรวมเบ็ดเสร็จแล้ว มันไม่ได้แบบเป็นกอบเป็นกำแต่เราสามารถอยู่ได้บวกลบคูณหารแล้วหักค่าใช้จ่ายนั่นนี่นู่นแล้ว เราพอกินพอใช้ เราไม่ได้เหลือเก็บขนาดนั้น และร้านที่2ที่นอกเมือง เราจ่ายค่าเช่าประมาณ 1,500 ยังไม่รวมอย่างอื่น แต่ถามว่าราคาสูงไหม ถ้าเทียบกับควอตาที่เราได้หรือว่าขนาดของร้านที่เราได้ เรามองว่าราคามันสูสีไม่แพงไม่ถูกกำลังดี อย่างที่เราบอกค่ะว่าค่าครองชีพของแต่ละพื้นที่มันไม่เท่ากัน ซึ่งเราตอบแทนไม่ได้ ในกรณีที่คุณจะเปิดร้านนวด คุณจะต้องรู้แล้วว่าเฮ้ย ถ้าคุณตั้งราคาค่านวดเท่านี้ ค่าเช่าเท่านี้ ค่าใช้จ่ายบวกลบคูณหารต่อเดือนค่าน้ำค่าไฟค่าพนักงานค่าเหนื่อยค่าทุกสิ่งอย่างบวกลบคูณหารแล้ว เรามีลูกค้าเท่านี้เราไปรอดไหม นั่นคือคุณจะต้องคิดได้ด้วยตัวคุณเอง ถ้าคุณจะเปิดร้านเป็นของตัวเอง อย่างที่บอกเราสามารถแนะนำได้ แต่เราไม่สามารถตัดสินใจแทนได้ว่ามันถูกหรือมันแพง ในกรณีที่เราจะต้องมีพนักงานเข้ามาช่วยแน่นอนการที่เราไม่ได้ทำงานคนเดียว มันจะต้องมีปัญหาเกิดแน่นอนกับพนักงาน ไม่พนักงานมีปัญหากับเจ้าของร้าน ก็เจ้าของร้านมีปัญหากับพนักงาน ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง เคสที่เราเจอปัญหากับพนักงาน ส่วนใหญ่ที่เจอ เราจะเจอปัญหาตรงที่ว่าพนักงานเนี่ย ทำงานตามใจตัวเอง นั่นเราไม่ได้มาต่อว่าพนักงานที่ออกไปแล้ว แต่ว่าเราอยากจะมาแชร์ของเราให้ฟังว่ามันมีปัญหาแน่นอน ในส่วนของร้านอื่นๆ อาจจะเจอปัญหาเรื่องพนักงาน เลือกลูกค้า เรื่องพนักงานรอนับตังรอทิปจากลูกค้า เรื่องพนักงานเข้างานสายไม่รับผิดชอบงาน หรือใดๆ คือเราไม่รู้ว่าปัญหาแต่ละคนมันเจอมาไม่เหมือนกันอยู่แล้ว และ การที่เราเป็นเจ้าของร้านสิ่งที่จะต้องเจออีกหนึ่งเรื่องคือปัญหากับลูกค้า อะไรที่เราเจอเยอะค่ะ ปัญหามันจะมีมาให้เราแก้ไขแทบทุกวันเลย ร้านเราเนี่ยเปิดมา3ปี 2ปีแรกเราใช้ราคาเดิม พอปีที่3เนี่ยเราขึ้นราคาจากราคาสมมติ อันนี้เป็นเรื่องสมมตินะ จากราคา50เป็น60สมมติ แล้วในกรณีที่เราขายบัตรขาย Gutschein หรือขาย gift voucher ไปแล้วเนี่ย แล้วเวลาเขาเอามาใช้กับเราเนี่ยในวันที่เราปรับขึ้นราคาแล้ว เราเจอปัญหาตรงที่ว่า เขาซื้อกับเราไปเนี่ยในราคาเก่าแล้วพอเอามาใช้ในราคาใหม่ ซึ่งเราบอกว่ามันจะต้องจ่าย dazu หมายถึงว่าจ่ายส่วนต่างให้เรานะอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าบางคนเข้าใจก็เข้าใจ บางคนไม่เข้าใจก็ค่อนข้างที่จะงี่เง่าแล้วก็กูไม่จ่ายอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือเราเจอเราจะต้องแก้ปัญหาอยู่แล้ว หรือในกรณีที่เรารับนัดแล้วมันมาชนกันจะเอกัน ด้วยความพลาดของเราเองด้วยความ อะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ นี่คือยิบย่อยนะทุกคน มันจะมีมาอีกเยอะ แล้วมันจะมีในกรณีที่ลูกค้านวดกับเราไปแล้วอย่างเงี้ย คือ พอกูนวดกับมึงไปเนี่ยกูเจ็บมากกูเป็นหนักกว่าเดิม กูนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย มันมีให้เราแก้ปัญหาตลอด อย่างที่เราบอกค่ะ การที่เราจะมาเปิดร้านนวดหรือว่าเป็นเจ้าของร้านเองเนี่ย มันจะต้องเจออะไรอีกหลาย ๆ อย่าง และเราถามคนอื่นได้เป็น guideline หรือว่าเป็นแนวทาง แต่สุดท้ายแล้วเราจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเราเอง อย่างตัวปวกน้อยเองเนี่ย คือเราไม่ไปถามคนอื่นเลยนะว่าเฮ้ยกูเปิดราคาเท่านี้มาแพงไหมเธอคิดว่าอันนั้นอันนี้อันนั้นไม่จ้ะฉันศึกษาหาข้อมูลด้วยตัวเอง โอเคแหละอ่ะ ร้านเรา ค่าเช่าเท่านี้นะ เราไป search หา รอบด้านเลยว่าที่อื่นอ่ะเขาตั้งราคาค่านวดเท่าไหร่ เราก็มองแล้วว่าเอออันนี้ก็โดดไปราคาสูงไป อันนี้ก็ถูกไปเราอยู่ไม่ได้แน่อะไรอย่างเงี้ยเราก็มาบวกลบคูณหารแล้วก็เริ่มต้นตั้งราคาด้วยตัวเราเอง ว่าเราน่าจะรอดหรือไม่รอด ในส่วนของค่าพนักงาน เราก็จะต้องมาบวกลบคูณหารว่าเฮ้ยถ้าเราให้พนักงานเท่านี้ แล้วเราเหลือเท่านี้ หักค่าใช้จ่ายต่อเดือนแล้วมันพอไหมมันไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเราจะต้อง manage ด้วยตัวเราเองอะทุกคนเนาะ วันนี้เราปลวกน้อยต่างแดนอยากจะมาแนะนำประมาณนี้ ใครที่อยากจะทำร้านนวด เปิดร้านนวด เราไม่ใช่กูรู เราไม่ใช่คนเก่ง เราลองผิดลองถูกมาด้วยตัวเราเอง เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง ถามคนอื่นเป็น guideline ได้ค่ะ สุดท้ายคนที่ตัดสินใจก็คือเราที่กำลังจะเป็นเจ้าของร้านสู้นะทุกคน